สวัสดีครับมาพบกับบทสรุป patch part ที่สามนะครับรอนานกันนิดนึงเพราะว่าผมรอโอกาสนี้อยู่นะครับเพราะว่า part ที่สามเนี่ยจะเกี่ยวกับการเติมหรือไอเทมที่เป็นโปรโมชั่นต่างๆนะครับว่า patch นี้เนี่ยเติมแล้วอะไรน่าซื้ออะไรคุ้มอะไรไม่คุ้มนะครับเริ่มกันที่ ไปที่ shop ก่อนเลยเพื่อนนะครับ shop เปิดมาจะเจอหน้าพิเศษตาอ่าหน้าแรกเลยนะครับจะมี limited ต่างๆไอ้สองอันบนอย่าไปยุ่งมันเนี่ยให้มาดูสองอันล่างนะครับสองอันล่างเนี่ยความคุ้มค่าอยู่ตรงนี้นะครับบอกเลยว่าเริ่มที่แพ็ค limited seal ฤดูร้อนก่อน seal ฤดูร้อนเป็น seal มาใหม่นะครับซึ่งมาแบบเติมเท่านั้นคุณจะหาในเกมเนี่ยหาแทบไม่ได้เลยเพราะว่าอินเตอร์เกาหลีก็มาแบบเติมแบบนี้หมายความว่าถ้าเติมถึงจะได้ถ้าไม่เติมคือไม่ได้ต้องไปซื้อจากเพื่อนเอานะครับคือมัน limit ซื้อได้สามครั้งนะครับการซื้อหนึ่งครั้งเนี่ยจะได้ซีล เอ ที พันใบนะครับซีล เอช ที พันใบนะครับแล้วก็ซีล ซี ที พันใบนะครับ เอ ที ถ้าปลด สามพัน ใบได้เนี่ยจะได้ เอ ที สามร้อยนะครับ ซี ที จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Hit Rate จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ แต่แพ็คเนี้ยเขาได้แค่แพ็คละพันฉะนั้นถ้าเราจะเอาเต็มระดับ master เนี่ยก็คือซื้อสามแพ็คมูลค่าประมาณ สามพัน บาทถ้วน คือแบบบังคับเลยอะ ถ้าใครรู้สึกว่าต้องการเต็มแบบ full ไม่ต้องไปหาทีหลัง สามพัน เหนาะเนาะหมดไปแล้วสำหรับสามแพ็คนี้เพราะว่าหนึ่ง ไอ ดี ซื้อได้แค่สามครั้งเท่านั้นนะครับแต่ซีลในพวกนี้ข้างในมันก็ trade ได้นะทีนี้นะครับ แนะนำนิดหนึ่งถ้าเราไม่มีงบขนาดนั้นเนี่ยเราซื้อแค่พันเดียวก็พอนะครับการปลด แพ็คแค่ หนึ่งพัน เนี่ยนะครับซีล เอ ที เนี่ยครับ Hot Summer อันนี้นะครับปลด หนึ่งพัน เนี่ยก็ได้ เอ ที ถึง สองร้อยสี่สิบ แล้วนะครับคือต่างกันแค่ หกสิบ point เท่านั้นเองนะครับถ้า สามพัน ก็คือเต็ม สามร้อยนะครับก็จะมี เอ ที ซี ที แล้วก็ Hit Rate นะก็คือไม่อยากให้พลาดนะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับไปที่แพ็คต่อไปกันเลยนะครับ Limited อีกเช่นกันนะครับก็คือซื้อได้สามครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี นะครับเป็นแพ็กเกจ All in One ความคุ้มค่าของแพ็คนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่อะไรมากหรอก นะครับสังเกตว่าจะมี Backup Chip Hacking Tool เอาไว้ครับอัพชุดใหม่แต่สิ่งที่มันคุ้มก็คือหินเปลี่ยน option นะครับหินเปลี่ยน option คือหินสีฟ้านะครับ หินสีฟ้าอ่าหินสีฟ้าแบบนี้แต่เป็นแบบ trade ได้แบบนี้นะมันได้มาสองร้อยก้อนแล้วหินสีส้มอีก ได้มาอีกหนึ่งร้อยก้อนเนี่ยมีไข่เลมอนไข่อะไรพวกนี้ก็จิปาถะนะครับคือความคุ้มค่าคือหินฟ้าสองร้อยก้อนกับหินส้มหนึ่งร้อยก้อนเนี่ยรวมราคากันแล้วเนี่ยมันก็สูงกว่าแพ็คนี้อยู่แล้วนะครับแถมยังมีของแถมอะไรอื่นๆอีกก็เรียกว่าคุ้มนะถ้าเราต้องการหินฟ้าผมคิดว่าหินฟ้าก็ยังจำเป็นอยู่นะครับ ห้าร้อยหกสิบ สามแพ็คก็พันห้า พันหกแล้วนะครับ ใครจะเอาความคุ้มเนี่ย บอกเลยแพ็คนี้สามแค่สองแพ็คนี้นะ เติมจุกๆไปแล้ว นะครับ ความคุ้มค่านะ ไปดูอันอื่นนะครับ ในหน้าหลักกันบ้างนะครับ นี่ในหน้าหลักคือขายเฉพาะ patch นี้นะ จะมี Summon Data Costume นะครับ นี่ครับ เป็น Summon Data แบบใหม่เนี่ยที่จะเอาไว้สุ่ม costume นะครับ costume เป็นแบบอะไรนะครับ เป็นแบบนี้ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะ ดูนี้ นี่ ผมก็ไปจัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับจะปึ๊บ นี่ครับ จะเป็น costume ชุด ว่ายน้ำฤดูร้อนนะครับ ก็จะมีแค่ชุดอของ Tamer ภาค Adventure และ ภาค Silver เท่านั้นนะครับภาค Ghost Game ไม่มีเนี่ยทีนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ซื้ออันนี้ใช่ปะ นี่ คือ Summon Costume เนี่ยตัวละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ มาที่บาเบลนะครับไปที่ Summon Data นะครับ Summon Costume จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ จะเป็นกล่องแบบนี้ นี่ กล่องชุดแต่งกายนะครับ ในเนี้ยบอกเลยว่าของดีคนสุ่มเยอะเพราะอะไรไม่ใช่แค่สุ่มชุดหรอกนะครับ มันได้ seal Tamer ด้วย ได้หินฟ้าด้วย ได้หินส้มด้วย ได้สุดยอดโคนด้วย คือเป็นกล่องของดีหมดเลยอ่ะ มีกล้วย มีไก่วิอีกนะครับ ความสำคัญของชุดที่เราจะเอาอะนะ ไปดูตั๋วก่อน ตั๋วเนี่ยหนึ่งร้อย การันตีห้าสิบครั้งก็คือ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทเนี่ยได้แน่ๆหนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดนะครับ โดยชุดเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นความสามารถสามอย่างนะครับ อ่ะ ชุดเขาจะมีแบบ ความเร็วเหมือนกันนะครับ อี พี จะเหมือนกัน แต่สิ่งที่จะไม่เหมือนกันคือด้านล่างนะครับแถบที่สามนะครับ มันจะมีแบบ เอช พี หนึ่งพันห้าร้อย จะมีแบบโจมตี เจ็ดร้อย และก็จะมีแบบพลังโจมตี skill สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามอย่าง สาม op เนี้ย ต้องสุ่ม แต่สอง op แรก หนึ่งพันห้าร้อย วิ่งไวเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นชุดว่ายน้ำที่เราจะเอาเนี่ย มันมีไว้เพื่อเวลด้วย แล้วมีไว้เพื่อ damage ด้วยนะครับ ใครจะเอาแบบไหน สมมุติว่าถ้าจะเอาแค่เวลนะ เอาแค่ เอช พี ก็พอหรือ เอ ที ถูกๆก็ได้นะครับ เพราะว่า อี พี หนึ่งพันห้าร้อย ช่วยเวลได้เยอะมากนะครับ ได้เยอะมาก ไอเทมต่อไปจะเป็นไอเทมแม่เหล็กบูวิงใช่ครับ แม่เหล็กบูวิงก็มาขายประมาณครั้งที่สามแล้วนะครับ เป็นแม่เหล็กถาวรนะ ซึ่งถ้าได้แม่เหล็กเนี่ย จะได้ option หลักคือ เอ็กซ์ พี สี่ร้อย เอช พี สองพัน นะครับ แม่เหล็กเวล แต่ว่าจะมี option เพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นอัตราโจมตี สามร้อย หรืออาจจะสุ่มได้ critical สามเปอร์เซ็นต์ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแม่เหล็กที่ใช้ได้นะครับใช้ได้ แต่ดูราคากันนิดหนึ่ง คือแม่เหล็กตัวนี้ใช้ตั๋วสีน้ำเงินนะครับ ตั๋วสีน้ำเงินราคา ห้าสิบห้า บาทนะครับ มาที่บาเบลตรงนี้นะครับ ตู้ Summon Data นะครับ จะมีบูวิงตรงนี้ เนี่ยบูวิงการันตีทั้งหมด หนึ่งร้อย ครั้งก็ประมาณ ห้า ห้าพันห้าร้อย นะครับ ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ที่ จะได้แม่เหล็กถาวรการันตีนะครับ แต่แม่เหล็กอันนี้ต้องสุ่ม Tamer นะ ไม่สามารถเลือก Tamer ได้นะครับ โหดตรงนี้แหละ คือถ้าได้ Tamer ไหนก็ต้องใช้ Tamer นั้นเท่านั้นถึงจะใส่ได้นะครับ จะไม่เหมือนชุดชุดเนี่ยยังเลือก Tamer ได้อยู่นะครับ นี่ก็เป็นแม่เหล็ก อีกชิ้นหนึ่ง นะครับ ส่วนอันนี้พูดไม่ได้ พูดก็ได้ ตัว Metal Awake เนี่ย ที่มาใหม่เนี่ย ใครจะสุ่มก็สุ่มได้นะครับ ใช้ตั๋วสี ทอง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท การันตี หนึ่งร้อย ครั้งก็ประมาณ หมื่น เนี่ย จะได้ของ Awake เนี่ยจะได้ของ Awake แต่ของข้างตู้ข้างในไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าไปรอ เข้าฟิวชั่นดีกว่านะ ทีนี้นะครับแพ็ค seal กันมากดีกว่า อันนี้คือของ rare เลยเนี่ยแพ็ค seal นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่กล่องเลือก seal Tamer ในกล่องจะมี ยี่สิบ ชิ้นนะครับ เอ๊ะทำไมน้อยจังล่ะ เป็นเพราะว่า แพ็ค seal Tamer นะครับเป็นแพ็ค seal พิเศษนะ ที่เป็นรูป Tamer เลยนะครับมันจะปลด master แค่ร้อยใบเท่านั้นเองนะครับหนึ่งร้อยใบปลด master ได้เลยอย่างทาเครุเนี่ยได้ เอ ที ถึง สี่ร้อยนะครับ ถ้าเป็น hit rate เนี่ยก็จะเป็น มีมี่ได้ hit rate ถึง หกร้อยปลดแค่ร้อยใบนะ แล้วก็ ซี ที นะครับฮิคาริ ปลดแค่ร้อยใบได้ ซี ที ต้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ หนึ่งแพ็คยี่สิบ แสดงว่าร้อยใบก็คือต้องห้าแพ็คเท่านั้นเอง ใครไม่มีงบถึงห้าแพ็ค ปลดใบเดียวก็ได้เนี่ยใบเดียวก็พอเนี่ยเออเอาแล้วแต่งบที่เราจะมีนะ อันนี้คือซีลใหม่นะครับซีลใหม่ คือแค่ค่าซีลก็คือหมดไปเยอะแล้วนะ นะครับยังไม่จบนะครับก็ยังมี แพ็คซีลพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ เอ ที ซี ที บี แอล อะไรพวกนี้นะ เป็นซีลราคา ห้าร้อยหกสิบ แต่จะเป็นซีลแบบเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามีซีลอะไรบ้าง จะเป็นซีลแบบซีลพื้นฐานมากๆเลยนะครับ เอ ที กิลมอน เดวิมอน พาตา ซึ่งจะเป็นซีลที่หาในเกมได้อยู่แล้ว หรืออาจจะหาซื้อจากเพื่อนๆได้ ผมคิดว่าแพ็คเนี้ย มัน ก็ ยังไงอ่ะ ผมคิดว่าหาในเกมอาจจะถูกกว่านะครับ คือ ห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเราไปซื้อแพ็คอื่นได้เยอะเลยนะครับ เอาไปสุ่มชุด เอาสุ่มอะไรดีกว่านะ เพราะว่าซีลพื้นฐานเนี่ยหาเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรีบซื้อนะครับ ก็เลยอันนี้ก็อันนี้เลยไม่แนะนำนะครับ ไปดูที่ซีลฤดูร้อนกันดีกว่านะครับ ซีลฤดูร้อนอันนี้เป็นการตัดสินใจซื้อแยกจาก แพ็คพิเศษอันนี้นะครับ คือซีลฤดูร้อนเนี่ย อันนี้จะเป็นรวมรวมมาให้อย่างละพันเลย แต่ว่าไอ้เมื่อกี้เนี่ยคือแบบ เก้าสิบ บาทอะ จะสุ่มสองร้อยไม่รู้ว่าจะสุ่มอันไหนคือเอาแบบสำหรับคนงบน้อยนะเออก็จะเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็อีกแพ็คหนึ่งก็จะเป็นแพ็กเกจ เมทัลการูรูนะครับเมทัลการูรูเนี่ย คือเขาจะมีไข่กาบูนะครับสิ่งสำคัญก็คือเขาจะมี skill ดิจิโค้ดสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าได้สำหรับใครที่ยังไม่ทำ skill ดิจิโค้ดยี่สิบห้าทับยี่สิบห้านะ ซึ่งมันทำไม่ได้หรอกมันทำได้แค่ยี่สิบสองนะครับเอ่อก็เก็บแพ็คนี้ไว้ได้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจะคุ้มที่สุดนะครับ อ่ะ limited ผ่านไปนะครับของอย่างอื่นมากมายอ่ะ สุดท้ายนี้นะครับในกล่อง shop นะครับใน shop นี้เนี่ยเรามาดูไอเทมลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไอเทมลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้เพื่อนๆมาดูตรง tamer เลย นี่ จะเห็นว่า นี่ครับหินฟ้าหินส้มก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกเช่นกันเนี่ยครับน่าซื้อสุดๆคือมันนานๆทีมันจะลดนะไอหินฟ้าหินส้มเนี่ยแต่ว่าแพ็คเนี้ย มันจะคุ้มกว่า ถ้าซื้อแพ็คนี้หมดแล้วก็ต้องไปซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตอน ตอนเขาแถมอะแล้วก็ซื้อเนี้ย ต่อได้เนี่ยก็ถือว่าก็ได้อยู่ก็คุ้มอยู่นะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับ item shop นะครับคือ แนะนำไม่ต้องรีบ patch มันยังอยู่อีกต้องยี่สิบกว่าวันรอให้ ผ่านไปก่อนนะครับก็จะมีคนสุ่มมาเรื่อยๆเราค่อยหาซื้อแต่ทีนี้เราจะเติมในเกมก็ต่อเมื่อโปรโมชั่นใหม่มานะครับโปรโมชั่นใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะนี่ครับโปรโมชั่นเดือนกันยายนนะครับต้องเติมวันที่หนึ่งเท่านั้นนะเติมวันนี้ไม่ได้เนี่ยวันที่ หนึ่งกันยายนนะครับเติมไปเลยนะครับผมแนะนำว่าเติมด้วย Rabbit Line Pay คุ้มที่สุดนะครับของนะมาดูกันนะครับเติมสามร้อยได้ก้าวข้ามระดับกลางสิบชิ้นกากนะครับเติมห้าร้อยได้ วิวัฒนาการร่าง X เอ้ยโอเคเนี่ยเพราะว่าร่าง X เราเพิ่งเก็บกันไปใช่ไหมก็เป็น buff X พลังโจมตีจะแรงขึ้นสำหรับพวกร่าง X นะอ่ะอ่ะห้าร้อยก็ดีเนี่ยห้าร้อยก็ดี เติม หนึ่งพัน ได้แสงฟ้าโอ้โหอันนี้ไม่ต้องเลยเนี่ยอันนี้อย่าเนี่ยเติม สามพัน อันนี้ดีที่สุดนะครับ ย้ำนะครับดีที่สุดในนี้เพราะกล่องสุ่ม Memory Skill Level คือกล่องสุ่มที่ใส่ skill พวกโจเกตเท่านั้นนะครับมันจะหาในเกมไม่ค่อยได้แล้วมันจะนานๆจะมาขายทีแต่แล้วทีเนี้ยเขาให้เลเวลสามมาด้วยห้าชิ้นเนี่ยหมายความว่าถ้าเราสุ่มได้แสงก็จบแล้วสุ่มได้แสงสามอันก็แสงเลเวลสาม สามชิ้นแล้วอะสุ่มได้มืดสุ่มได้เหล็ก มันสามารถใส่ Merciful ใส่ Superior ใส่ Seed ใส่ โอ เอ็กซ์ ใส่ เอ แอล เอ คือพวกโจเกตที่มันหาเมมยากๆอ่ะ อันเนี้ยแจ่มมากนะครับก็คือรอวันรอวันที่หนึ่งแล้วค่อยเติมแล้วกันนะส่วน ห้าพัน นั้นก็คือแพ็คเสริมเครื่องประดับมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีหินฟ้าหินส้มโอ้ยจิปาถะนะแนะนำ สามพัน เนี่ยคุ้มที่สุดนะครับเอาละโปรโมชั่น ก็ออกแล้วนะครับทีนี้ขาดอะไรเนี่ย ขาด ร้านค้านั่นเองสำหรับร้านค้า ถ้าเราจะเติมแยกนะ เราจะเติมแบบรอไม่ไหวหรือเติมในช่วงที่เรามีงบเนี่ย ติดต่อ Jesshop Topup ได้เลย Jesshop Topup เนี่ยเขาจะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับไอเทมในช็อป คือไอไหนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดไปอีกห้าลดไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนช่วงหนึ่งแถมหนึ่งอาจจะต้องไปถาม Jesshop อีกทีนึงว่าเขาจะรับด้วยไหมนะครับ อันนี้ก็คือไปที่เพจนะครับ Jesshop Topup ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดติดตามส่งข้อความได้เลยนะครับ มีโปรโมชั่น มี ไอ ดี มีเงินที มีไอเทมต่างๆ ขายมากมายปลอดภัยแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ part ที่สาม item shop เติมเงิน เติมเกม ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ